พระพุทธเจ้านะรักแท้รักลูก ศิษย์ลูกหาสมบูรณ์บริบูรณ์ นี่พ่อแท้แม่แท้คือพระพุทธเจ้ารักแท้จึงวางไว้ด้วยธรรมด้วยวินัย ถ้าใครรักพ่อเทิดทูนพ่อ ต้อง ไม่มีข้อขาดตกบกพร่องเรื่องพระวินัย และมีพระสักกี่รูปหนึ่งที่จะรักพ่อเทิดทูนพ่อ หลวงปู่ยังไม่เห็น เห็นแต่หลวงปู่มั่น เห็นแต่หลวงตาเห็นแต่หลวงปู่ล่าพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ที่เข้าสู่นิพพานแล้ว สมัยปัจจุบันยังไม่เห็น พูดให้ฟังตรงๆนะ อาจจะมีแต่เรายังไม่เห็น ลูกที่รักพ่อรักแม่ เทิดทูนพ่อแม่ เคารพแบบสุดโต่งสละชีวิตได้เพื่อพ่อแม่ คือพระพุทธเจ้าคือธรรมคือวินัย หลวงปู่ยังไม่เห็น นี่ทางธรรม ทางธรรมก็ยังไม่มีอยู่ ไม่ต้องไปคิดทางโลกหรอกลูก ที่พ่อพูดนี่เป็นกลางที่สุดนะเป็นมัชฌิมาปฏิปทาคือความพอดีเพียงแต่พูดให้เสร็จโลกมีสติ ทางธรรมก็ไม่เกินกัน พระผู้ที่จะทรง อรรถทรงธรรมทรงธรรมทรงวินัยจะไปหาที่ไหน